เพียงแค่สี่สิ่งจะมาช่วยบำรุงต้นพืชผักสวนครัวและต้นไม้ต่างๆ ป้องกันเชื้อราในหน้าฝนค่ะ น้ำเปล่า ห้า ลิตร ผงชา หนึ่งซองค่ะทุกคน สิ่งที่สองค่ะ จะเป็นปูนแดงหรือปูนกินหมากค่ะ เราใช้เพียงเล็กน้อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ ปูนแดงหรือปูนกินหมากค่ะ จะมาช่วยป้องกันการเกิดเชื้อรา สิ่งที่สามค่ะ จะเป็นผงถ่านเผาค่ะ ผงถ่านเผาจะมาป้องกันการเกิดเชื้อรา และมาช่วยบำรุงพืชผักต้นไม้ต่างๆค่ะ ให้ต้นเขียว ต้นแข็งแรง ต้นงามค่ะทุกคน เราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือเพื่อนๆกะพอประมาณก็ได้ค่ะ สิ่งสุดท้ายเป็นน้ำยาล้างจานค่ะ เราก็กะพอประมาณค่ะ น้ำยาล้างจานจะเป็นสารจับใบค่ะ และยังมาช่วยไล่แมลงค่ะ ละลายสัดส่วนทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรการบำรุงต้นไม้ต่างๆ และพืชผักสวนครัวค่ะ และยังมาช่วยให้ดินดีค่ะ ป้องกันการเกิดโรคเชื้อราต่างๆได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นำมารดต้นมะกรูดค่ะ ช่วยเร่งในการเจริญเติบโตค่ะ และช่วยบำรุงดินค่ะ ทำให้ดินดีและเร่งในการออกดอกค่ะ มะเขือเปราะค่ะ ต้นพริกค่ะ เรานำมารดช่วยไล่แมลงและป้องกันการเกิดโรคในดินค่ะ พริกที่กำลังออกเม็ดค่ะ แมลงต่างๆจะมารบกวนมากค่ะ เราก็นำมารดค่ะ และยังช่วยป้องกันเชื้อราต่างๆค่ะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ต่างๆมารดและบำรุงให้เขาเจริญเติบโตค่ะ และยังป้องกันโรคในดินค่ะ ป้องกันการเกิดโรคเชื้อราต่างๆได้ค่ะ ค่ะ เป็นเคล็ดลับดีๆค่ะ ที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน